คนดูครับ อันนี้คือฉลามเม็ดส้มนะครับ เอดัสเม็ดส้มนะครับ แล้วก็เป็น เอโซเม็ดส้มนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาการแบบ มาการเก็บเม็ดส้มโชว์หน่อยนะครับเม็ดก็คือแบบถ้าเล่น5ตัวนะครับเล่น5ตัวก็คือชนะเลยครับตะกี้พี่ก็เพิ่งชนะเขาไปนะครับอ่ะฉลามเม็ดส้มก็มาดูกันนะว่าพี่แพ้หรือชนะนะครับ ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์พี่ด้วยครับ พี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นกับเม็ดส้มโชว์ครับ โชว์เด็กมาหน่อยโชว์เด็กมาหน่อยเล่นกับเม็ดส้มโชว์เด็กมาหน่อย เอา5ตัวจบนะครับเล่นโชว์เด็กมาหน่อย ก็จะมาเล่นให้ดูครับว่าไม่พี่เอาแล้วมึงเอาฟอร์เรนมาทำไมบอกเล่นฉลาม โอ้ยอย่างคอกเลยว่ะ แม่งอย่างเกรียนเลยเว้ยไม่ส้ม แล้วเอาฟอร์เรนมาทำไมอ่ะเอ็งใจไม่ถึงหรอ อ่ะมันใจไม่ถึงว่ะคนดูไอ้ไม่ส้มอ่ะ เอาฟอร์เรนเฉยเลยอ่ะ
ใครสนใจเล่นนะครับ
เอา
ทักแชทต่อต่อได้เลยนะครับ
ไม่มึงเอาฟอร์เรนมาทำไม
ถ้าใครสะดวกง่ายๆก็ทักแชทต่อต่อได้เลยนะครับ
ฉลามมันก็เล่นมึงชนะใช่แล้วเหมือนกัน
1 เกม20นะครับ 3เกม 5 มินะครับ
ไอ้กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครสนใจเล่นนะครับฟอร์เลนติคอคอคอปลาไหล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 โอ้
เอากลัวจัดเลยเว้ย โอ
เมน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  เลนติคอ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 ปลาไหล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 โอเมน
แม่งทำไมต้องกลัวด้วยวะ
เอมิลี่ฟอร์เรนอะไรได้หมดเจอได้หมดทุกตัวครับ ทักแชทนะครับ หรือว่าทักต่อต่อหรือว่า
มึงเจอพี่ทำไมมึงต้องดุ้งเลยวะ
add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ1เกม20 ครับ 3เกม 5มิครับถ้าสะดวกทักแชทต่อต่อก็ทักแชทต่อต่อได้เลยครับ
กดเล่นเหมือนเดิมอะครับคนดู
อยากเจอพวกเม็ดส้มพวกอเลนฟอร์เรนว่ะ
เอา เฮ้ยมาดิเขาบอกก็เล่นฉลามแม่งเล่นฟอร์เรนเฉยเลยอะคอก
ไม่ว่าจะมีเก่งหรือเปล่าไอ้พวกข้ออย่างนั้นอ่ะ อยากเจอว่ะที่พี่ชนะนักแข่ง pro player มาอันนี้คือเรื่องจริงนะเว้ยพวกข้อมึงเชื่อไหมถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็จองห้องมาสิ
แม่งอันนี้เฉยเลยว่ะคนดูป๊อตเฉยเลยว่ะ ไม่ครับป๊อตเฉยเลยอะ อะไรอะยืนในป้อมมาคนดู เอ้ยอะไรยืนในป้อมมา โดนคาป้อมไปดิไอ้เม็ดส้มไอ้คอกมึงโดนคาป้อมไปสิ มึงแอกแรงหน้าว่างเป็นเม็ดส้มแล้วมึงแอกเหรอ เม็ดส้มกูชนะมาเยอะแล้วนะเว้ยกูฝึกแค่นี้แหละ เอ้ยบอกให้เล่นฉลามก็ไม่เล่น ไอ้เล่นฟอร์เรนเล่นตัวขยะ ตัวดีๆไม่เล่นเล่นตัวคอก กูเลยอย่างชอบเลย เขาดูก็ไม่ต้องชมพี่นะพี่เก่งพี่หล่อนะครับห้ามชมนะครับยังไงพี่ก็ชนะอยู่แล้วครับ
ใครสนใจเล่นนะครับ
เนี่ย
ทักแชทต่อต่อได้เลยนะครับ
เล่นตัวกระคอกงั้นจะเป็นแอคเหรอ
ถ้าใครสะดวกง่ายๆก็ทักแชทต่อต่อได้เลยครับ
แอคเหรอ อะ ไม่ได้เก่งอ่ะ
1 เกม20นะครับ3เกม 5มินะครับ
ไม่ได้เก่งอ่ะ
ใครสนใจเล่นนะครับฟอร์เลนติคอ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 ปลาไหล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 โอเมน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 
อ๋อหนีไปอีกแล้ว หนีอีกแล้วเขาดูหนีอีกแล้วหนีไปนู่นแหละ
เลนติคอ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 ปลาไหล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 โอเมน
หนีอีกแล้ว บอกว่าอย่าเล่นฟอร์เรนอย่าเล่นฟอร์เรนมึงจะเล่นฟอร์เรนทำไมวะ
เอมิลี่ฟอร์เลนอะไรได้หมดเจอได้หมดทุกตัวครับ ทักแชทนะครับ
ชอบเหรอ
หรือว่าทักต่อต่อหรือว่า
ชอบท้าทายเหรอ
add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ1เกม20ครับ3เกม5มิครับถ้าสะดวกทักแชทต่อต่อก็ทักแชทต่อต่อได้เลยครับ
ชอบ ท้าทายเหรอ
อยากเจอพวกเม็ดส้มพวกเลนฟอร์เลนว่ะ
ชอบท้าทายเหรอไอ้คอก มึงไม่เห็นมึงจะเก่งเลยวะไอ้แค่เล่นฟอร์
ไม่ว่าจะมีเก่งหรือเปล่าไอ้พวกข้ออย่างนั้นอ่ะอยากเจอว่ะที่พี่ชนะนักแข่ง
เรนอ่ะ ไม่เห็นมึงจะเก่งอะไรเลยวะ
pro Player มาอันนี้คือเรื่องจริงนะเว้ยตัวคอกมึงเชื่อไหมถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็จองห้องไปสิ
เออ ไม่เห็นมันจะเก่งอะไรเล่นฟอร์ลงฟอร์เรน เจอฟอร์เรนก็เหมือนเจอบอทอะวะ ไม่เจอฟอร์เรนก็เหมือนเจอบอทละวะ เออจริงๆเจอฟอร์เรนก็เหมือนเจอบอทอะไม่เห็นจะเก่งเลย เออ ไม่เจอฟอร์เรนก็เหมือนเจอบอทอะคนดูไม่เห็นจะเก่งเลยดูดิ โคตรง่ายเลยเว้ยไม่ง่ายจัดเลยเว้ยจ้ะดูดิโคตรง่ายเลยว่ะ ไม่ขนาดเหลี่ยมตัวด้วยยังเพอะคนดูไม่ทำไมเหลี่ยมตัวด้วยยังเพอะเขาคอกจัดเลยว่ะ ไม่พี่บอกว่าเล่นฉลามนะ ฝีมือไม่เท่าพี่เว้ยพี่บอกแค่นี้แหละเมส้มกูบอกแล้วถ้าเป็นเมส้มแม่งต้องเมส้ม50หรือ100ตัวถึงจะไหวกับพี่ เออเอาเมส้มฟอร์เรนน่ะรวมกันเลย10ตัวอันดับ10แรกอะรวมกันแล้วมาสู้กับพี่ งั้นไม่ไหวหรอกเอาคนอันดับหนึ่งอะเป็นคนเล่นแล้วก็อีก9อันดับอะเป็นสมองคิดคอยบอกว่าเอ้ยมึงต้อง skill นี้อย่างนั้นอย่างนี้เดินอย่างนั้นอย่างนี้นะถึงจะชนะพี่อะไม่งั้นมึงก็ไม่ชนะพี่หรอกเออมึงก็ดูตัวอย่างมันจะชนะยังไงเล่นเก่งขนาดนี้อะ เออ ไม่พี่เล่นขนาดนี้แล้วใครจะชนะได้วะ คอกจัดเลยว่ะไม่ส้มอ่ะมันก็ดูดิคนดู เออไม่ได้โม้นะเว้ยเนี่ยชนะมา2เกมติดแล้วเนี่ย คนดูครับ ไม่ได้โม้เนี่ยชนะ2เกมติดแล้วเนี่ย จะให้โม้ทำไมวะ เออ ไม่ใช่พี่โม้ทำไมพี่ก็เล่นโชว์เนี่ย ถ้าเล่นโชว์อย่างนี้พวกเองก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้าจองกันอีกจริงป่ะมึงกล้าเล่นมึงกล้าจองไหมถ้ามึงพี่ชนะไม่ส้มอย่างเงี้ยโชว์เนี่ย ฮะ